สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียมหกตัวละครพบกับผม ลุงภูเช่นเคยนะครับวันนี้ <laughs> พอดีสร้างตัวละครอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับก็เป็น ตัวสายจักรกลครับก็เลยจะทำการอัพ ตอน ตัวละครเราเลเวลร้อยนะครับก็คือตัวหุ่นยนต์เรานะครับเลเวลร้อยนะครับเลเวลร้อย ผมก็เลยจะทำการอัพนะครับทำการอัพให้เป็น คือเขาก็จะเก่งขึ้นนะครับเขาก็จะเก่งขึ้น ก็จะมี สามสายนะครับก็จะมีสามสายนะครับคือเราก็ดูอย่างข้างบนนี้ สายปัญญานะครับน่าจะเป็นสายปัญญาเพราะว่าปัญญาอยู่ประมาณเก้าสิบสามนะครับปัญญาอยู่เก้าสิบสามโจมตีสี่สิบปัญญาเก้าสิบสามตีโต้สี่สิบ กายบวกแปดสิบนะครับ ถ้าอันที่สองนี้โจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบสามปัญญาสิบตีโต้ เก้าสิบนะครับเราก็ดูลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะตามสายนะครับ ถ้าตัวล่างตัวล่างน่าจะเป็นตีโต้นะครับตีโต้อยู่หนึ่งร้อยสามสิบปัญญาสิบโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบสาม สมดุลมากเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะ พอๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสายโจมตีนะครับว่าโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับแต่ผมจะเล่นสายปัญญานะครับจะอัพปัญญานะครับก็สร้าง เพื่อความสุขนะครับอยากเล่นทุกๆสายนะครับเหลือแต่ตัว <laughs> องครักษ์นะครับยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับองครักษ์นี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะอัพตัวได้นี่นะครับเราจะอัพตัวได้เราก็ต้องมีของนะครับก็คือมีกล่อง นะครับกลไกนะครับกล่องกลไกนะครับกล่องกลไกน่าจะ กลไกลักษณะขั้นที่สองนะครับเราก็ต้องมาสร้างกล่องกลไกนะครับกล่องกลไกเรามาสร้างจากไหนนะครับมาสร้างจาก โรงนะครับนะครับ นะครับโรงหลอมนะครับเราก็มาที่โรงหลอมนะครับแล้วก็ไปสร้างไอเทมนะครับกดสร้างอาวุธ นะครับนี่ครับสร้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองมาเรื่อยๆนะครับถ้าเลเวลร้อยก็ยังใช้กล่องกลไกขั้นสองอยู่นะครับ ครับผมก็จะสร้างนะครับสร้างขั้นสองคือตัวนี้ผมเตรียมมาแล้วนะครับถ้าเป็นสายแต่ละสายก็จะเป็นนะครับ ศิลารับโจมตีน่าจะเป็นสายโจมตีนะครับเพื่อนๆเพื่อนดูตรงนี้ดีๆนะครับเพื่อนโจมตีนะครับ นะครับอันนี้ธนูน้ำแข็งน่าจะเป็นสายธนูสายตีโต้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็ดูดีๆนะครับ อย่างผมนะครับ คือ skill skill สายปัญญา <laughs> นะครับ skill สายปัญญาสายเวทนะครับสายเวทนะครับก็สังเกตเอานะครับสังเกตเอาแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นเหล็ก ร้อยหลอมนะครับแล้วก็ศิลารับตีโต้แล้วก็จะมีนะครับ จะมีสายฟ้าฟาดนะครับเคล็ดสายฟ้าฟาดแล้วก็เคล็ดอาคมควันพิษนะครับก็ดูดูไปนะครับอันนี้ก็จะมีอะไรมั่งธนูน้ำแข็งนะครับคัมภีร์ลับตวาดกล้องนะครับอันนี้ก็จะมี นะครับหอกพระสุธานะครับหอกพระสุธาแล้วก็ไฟแปดทิศดูผมจะสร้างถูกหรือเปล่า นะครับ มาลุ้นกันนะครับ สร้างเลยแล้วกันนะครับ สร้างไม่ถูกแล้วก็สร้างใหม่นะครับ ว่าจะนั่นได้หรือเปล่านะครับ ครับปื๊ดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้หายไปแสดงว่าเราสร้างเสร็จแล้ว เรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันต่อว่าเราจะ ทำได้หรือไม่นะครับ ก็ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อเข้าผิด <laughs> แก้ไขหุ่นยนต์นะครับ แก้ไขหุ่นยนต์ปุ๊บนะครับ เราจะมีกล่องเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราทำถูกเห็นไหมฮะ จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็ยืนยันดูนะครับ นะครับ ถ้า นะครับ สายโจมตี สายตีโต้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เราก็จะสร้างเสร็จนะครับ เราดูอีกทีนึงปุ๊บ ก็จะไปหนุนหุ่นก็จะกลายร่าง ต่อไปก็จะเป็น นะครับ กล่องใหม่นะครับ คือกล่องขั้นสามนะครับ กล่องขั้นสามนะครับ กล่องขั้นสามนะครับ กล่องขั้นสาม ค่าคุมก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ค่าคุมก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายโจมตี สายตีโต้นะครับ นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หุ่นเลเวลร้อยออกมานะครับ หุ่นเลเวลร้อยออกมา แต่ไม่รู้จะคุมได้หรือเปล่า นะครับ ค่าคุมไม่ถึงนะครับ ค่าคุมไม่พอ เราดูว่าค่าคุมเราต้องการเท่าไหร่ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ ตัวผมอยู่มีอยู่ สี่สิบ นะครับ ก็ต้องไป รีนะครับ ไปรีไปทำค่าคุมเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเล่นสายจักรกลอยู่หรือว่าอยากเล่นนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ของก็วิ่งหาซื้อตามเมืองหลวง ไอ้ตามเมืองต่างๆนะครับ ตามเมืองต่างๆนะครับ ก็จะเป็น เมืองเฉิงตูตก เมืองซงย่งนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ประมาณเมืองซินเย่นะครับ ซินเย่ตกตรงนี้นะครับ ก็จะมีร้านขายอุปกรณ์อยู่นะครับ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้เลย ขอบคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ